สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาอัปเดต ราคาเหรียญหนึ่งบาทแบบเรือหงส์นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนราคา สองหมื่น นะครับ แต่ตอนนี้ราคาได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็นเหรียญละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนแล้วก็ช่องทางการติดต่อให้นะครับโปรดเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับ เรามาดูลักษณะเหรียญก่อนนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าจะเขียนประเทศไทยแบบนี้นะครับ ประเทศไทยครับ ฝั่งขวาเขียนรัชกาลที่เก้าครับ นี่ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ หันพระพักตร์มาทางด้านซ้ายครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นเฟืองขีดเล็กๆแบบนี้นะครับ รอบๆทั่วเหรียญเลยนะครับ รอบข้างครับ แบบนี้นะครับ ด้านหน้าครับ <coughs> ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังด้านบนจะเป็นพอจุดสอจุดนะครับ สองห้าสองศูนย์ หนึ่งบาทครับ ต้องเป็นเลขไทยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ หางมันจะกระหนกขึ้นนิดนึงนะครับ เป็นบาท นี้ก็จะเป็นหงส์นะครับ อันนี้จะเป็นผู้ เห็นไหมครับ ผู้ ตรงนี้ครับ ราคาตอนนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ไอ ดี ไลน์ ติดต่อท้ายคลิปครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาขึ้นมาอีก ห้าพัน บาทนะครับ อาจจะตอบช้านะครับ ใครที่ส่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้ตอบต้องขออภัยครับ ลองส่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเสียงกลับนะครับ เป็นเสียงกลับแบบนี้นะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ เขียนประเทศไทยแบบนี้ ฝั่งนี้เขียนรัชกาลที่เก้าครับ ด้านข้างก็เฟืองขีด ส่วนด้านหลังครับ เป็นเสียนกลับ เป็นเรือหงส์นะครับ เรือหงส์สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ท้ายคลิปนะครับ